นี่นะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว นี่นะครับ Loz mini bock นี่ก็สวยดีนะครับ คือ Loz mini bock เนี่ยผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะ เจ้าตัว เออ เนี่ย เป็นมาต่อให้ดูนะ
Run.
คัตเตอร์ก่อนคัตเตอร์เลย นี่นะครับ ก็ระวังคัตเตอร์กันด้วยนะ ตัวนี้นะ อ่ะ อุ๊ย โอ้มาดีกว่าเดิมอีกอ่ะ ห่อมาดีมากเลยนะ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะต่อไหวไหมเนี่ย โอ้ยมีสติกเกอร์ด้วยอ่ะ โอ้ โอ้โห จะต่อไหวไหมเนี่ย เยอะจังเลยอ่ะ ดู ก็ใหญ่พอๆกับตัวนั้นนะ ก็คือ เออ ไอสมุดเนี่ย ก็ใหญ่พอๆกันแต่จะต่อไหวไหมเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในวันสบายๆแบบนี้นะครับผมอยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาเปลี่ยนโลกใบใหม่ในการดูทีวีให้มันสนุกแล้วก็มีความสุขมากเดิมกันบ้างหรือเปล่านะครับเช่นตอนอยู่ที่บ้านนะครับอยากจะดูทีวีแต่ก็ไม่รู้จะดูอะไรนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเรามีช่องที่เราอยากจะดูเนี่ยแต่ว่ามันต้องจ่ายเงินซื้อแพ็กเกจเสริมนะนั่นเองดังนั้นเราก็ต้องมาครับถ้าสัญญาณที่ให้คุณภาพมาจาก
ก็ดีเยอะมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูกันนะครับอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยว
เพราะว่าในสมัยเนี้ยมันหายไป หรือ ยากคุณผู้ชมครับ
สวยเหมือนกันนะ
เป็น
ระวังคัตเตอร์ด้วยนะ
ช่องรายการสมัยนี้เนี่ยมีเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดูกันไม่ได้นะครับมีทั้งเนื้อหาแน่นอนนะครับ
ขอย้ำนะครับระวังคัตเตอร์ด้วย อืม ไป
ฟูทีวีนะครับคือโครงกับประสบการณ์ความคมชัดแบบ
ย้าย นี่
Full เอช
เอาแกะนะครับ
ดีหนึ่งพันแปดสิบ พีนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
ระวังด้วยนะ
เอช สองหกห้า เอช ดี วี ซี นะครับซึ่งเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับที่สามารถบีบอัดไฟล์นะครับใช้พื้นที่น้อยลงและก็ทำให้เราเนี่ยสามารถรองรับการออกอากาศแบบ
ระวังมีดคัตเตอร์ด้วยนะขอย้ำ
โฟร์ เค ได้ในอนาคตนะครับ
ก็คือเด็กอ่ะ
ไม่ว่าคุณผู้ชมจะดูในทีวีจอใหญ่ขนาดไหนก็ตามนะครับต้องบอกว่า
ก็ควรจะให้ผู้ใหญ่ช่วยดีกว่านะครับจะดีกว่า
คมชัดทุกเฉดสีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมครับว่า
หรือว่าจะทำเองก็ต้องระวังนะ
ช่องของ Good ทีวี
อ่ะ
เนี่ยมีอะไรกันบ้าง
นี่นะครับ ตรงนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาดูในส่วนของคอนเทนต์จาก
ก็ถึงถุงสุดท้ายแล้วอ่ะถุงสุดท้าย
Good ที วี กันบ้างนะครับซึ่งถ้าเป็นหนังและซีรีส์ดังเนี่ยเรามีครบเลยนะครับจาก
โอ้ย มา
Fox นะฮะอย่างช่องแรกนะครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นของหนังเนี่ยจะอยู่ที่ช่อง สี่สิบสี่ ครับเป็น Fox Movie นะครับจะมีหนังดังจากฮอลลีวูดหนังที่ได้รับความนิยมนะครับ เอามา on air กันที่ช่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันทั้งวันเลยนะครับ เปลี่ยนมาที่อีกหนึ่งช่องครับคุณผู้ชมครับ จะเป็น Fox Action Movie นะครับถ้าเป็นช่องนี้เนี่ยจะเน้นไปที่หนังแอคชั่นนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้สนุกตื่นเต้นนะครับ
นี่ครับก็ อ่าสติกเกอร์
ดูหนังแอคชั่นกันได้ทั้งวันเลยสำหรับคอหนังแอคชั่นเนี่ยน่าจะต้องชอบช่องนี้แน่นอนนะฮะ
เราขอเทก่อนเดี๋ยวเราจะรีวิวสติกเกอร์นี่ นี่ครับสติกเกอร์
ไปกันที่อีกหนึ่งช่องคุณผู้ชมครับ ช่อง สี่สิบหกเป็น
ก็สวยดีนะ
Fox Family Movie ครับช่องนี้เนี่ยเหมาะกับเด็กันะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูกันนะคร บ
จะมีคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะสร้างสรรค์นะครับ
อ่า นะ
เป็นแอนิเมชันนะครับ
ขอหาดูก่อน
มีเป็นหนังแฟนตาซีหนังไซไฟนะครับ
ขั้นตอนแรกก็
เหมาะสำหรับดูกันทั้งครอบครัวนะครับ อีกหนึ่งช่องนะครับ
โอเค
ช่องนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบหนังจีน
ดูละ
หนังฮ่องกงหรือว่าหนังไต้หวันเนี่ยน่าจะชอบมากๆนะครับสำหรับ Star Chinese Movie นะครับเพราะเราเนี่ยจะรวบรวมหนังจีน
อ่ะเดี๋ยวเราจะต่อช่วง
หนังที่เป็นหนังของเอเชียเนี่ยอยู่ในช่องนี้
แล้วก็ต่อฐานกันต่อเลยนะครับ
นะครับเป็นช่องที่มีซีรีส์รั้งจินตนาการอยู่หลายเรื่องเลยนะครับ
ก็ ถ้าเป็นฐานเนี่ยปกติแล้วนะไอ
หรือใครที่เป็นคอหนังนะครับชอบเสพหนังแบบลึกๆนะครับ
เจ้าตัวเดิมเนี่ย ก็ ต่อฐานเหมือนกันนะ
ช่องนี้เนี่ยเขาก็จะคัดเอาหนังที่ได้รับรางวัลนะครับหลากหลายเรื่องเลยมาอยู่ในช่องนี้นั่นเองนะครับ
คือ ตัวเนี้ยก็จะมีฐานทั้งเซ็ตทั้งชุดเลยนะ
มากันที่อีกหนึ่งช่องครับคุณผู้ชมครับ เป็นช่อง Fox Life นะครับ
คือ แอลโอแซด mini box เนี่ย
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า Life
ความจริงมันก็คือ
ช่องนี้เนี่ยจะมีทั้งซีรีส์แล้วก็วาไรตี้ดังๆจากอเมริกานะครับ
โมเดล นะ
อย่างเช่น Master Chef หรือว่า The Voice นะครับ
มันก็คือโมเดลหรือว่าเอาไว้แบบ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับช่องรายการของ
ดูเล่นก็ได้นะ
Good ที วี ที่
ก็ต่อยากเหมือนกันนะครับดูสิ ก็เยอะขนาดนี้เยอะกว่าอันเก่าอีกอะ ไม่รู้จะต่อไหวไหมนะ อ่ะ ตรงนี้ครับก็ได้ถาดฐานแล้วนะแล้วเราก็เอาฐานหลบไปไกลๆก่อนแล้วเราจะมาต่อตัวนี้ครับอ่ะ อืมเดี๋ยว จะต่อให้ดูนะ นี่ครับเราก็ติดสกอตเทปกันนะ ไม่ใช่สิสติ๊กเกอร์นะไม่ใช่สกอตเทปนะเออพูดผิด อ่ะเอาตรงนี้นะเอานะครับ ตอนนี้ก็สวยเหมือนจริงนะ อ่ะ อ่ะตรงนี้เราก็ต้องเอาตัวนี้นะครับมาติดกับฐานเลยนะ นี่นะครับ เราก็ต้องเอาจุดเล็กๆตัวเนี้ยพวกเนี้ยมาใส่ มา แล้วก็ติดแค่นี้พอนะ แล้วอีกสามอันตัวเนี้ย สามอันตัวเนี้ยไม่ต้องติดนะอ่ะ มาดูตรงหลังนี่อ่ะ ผิดจุดพอดี อ่ะแล้วก็ใส่ตรงนี้ ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วยนะ พอดีตอบผิด นี่เราต้องเอาจุดตรงนี้ออกก่อน ขออภัยนะคะ เดี๋ยวขอแก้ก่อน เราก็ต้องใส่ คราวนี้ครับเราจะเอาจุด วงกลมเล็กๆตัวเนี้ยเราแล้วเราก็เอามาเสียบนี้แล้วเราก็ค่อยต่อนะ ทำแค่นี้นะแล้วเราก็เอามาติดใส่ตรงนี้เลย อ่ะแล้วก็เอา ตัวเนี้ย มาติดตรงนี้อีกอ่ะ นี่ เราก็เอาอันที่ไม่มีจุดวงกลมข้างบนเนี้ยเอามาติดอีก นี่นะครับก็ข้างบนเนี่ยตกแต่งดีนะคือมันจะมีดอกไม้ตรงนี้ด้วย อ่ะ อ่ะตรงนี้เราก็ต้องก็ต้องใส่ตรงนี้อ่ะ มาต่อกัน อุ้ยเดี๋ยวนะต่อผิดสีขอโทษนะครับขออภัยด้วย มันไม่ใช่สีนี้นะ นี่ค่ะมันต้องเป็นสีครีมอมน้ำตาลแบบนี้นะ มันต้องเป็นสีครีมอมน้ำตาลแบบนี้อ่ะ อ่ะแล้วก็ทำสองข้างเลย แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะ อ่ะแล้วก็ต่อตรงนี้ต่อเลย ตรงนี้นะคะก็ตรงนี้นะครับจะ ไม่ค่อยจะเห็นนะคือเลโก้แบบเนี้ย มันจะอยู่ในพวกเลโก้แท้เลโก้ซิตี้อ่ะ ที่มันเป็นตัวนะ เลโก้มีเอ้ยไม่ใช่สิ Loz mini bock อ่ะคือมันไม่ใช่เลโก้อ่ะมันคนละบริษัทอ่ะ นี่ค่ะแล้วก็ต่อต่อไปเลย อันนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ ถ้าต่อเสร็จมันจะสวยกว่านี้เนี่ย คือถ้าเกิดเอาพาไปใส่ข้างในเนี่ยก็จะสวย นี่นะ คือ ไอ้เจ้าตัวเนี้ยอ่ะ นะแล้วผมก็ลองเอาพาไปใส่แล้วก็ใส่ได้นะแต่ต้องเป็นพาเล็กๆนะ ก็เพราะว่า ไอ้ Loz mini box เนี่ย คือตัวเนี้ย ก็สวยดีแถมมันเป็นพวก ของ เล่นเล็กๆนะก็ระวังหายกันด้วยนะชิ้นมันเล็กชิ้นชิ้นส่วนอะ คือมันก็ เป็นของฝากได้ด้วยนะก็ของฝากหรือว่าเป็นของขวัญวันเกิดได้นะ ก็ดีเหมือนกัน อ่ะแล้วก็ทำต่อเลยเถอะ ขอขออภัยนะครับพอดี ผมตอบผิดอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า ตรงนี้นะครับก็ต่อใกล้เสร็จแล้วนะ อ่าเหลืออีกนิดเดียวนะก็ไม่ยากเหมือนที่คิดเอาไว้ตอนแรกเนี่ย แต่คือเขาห่อของมาสวยมากเลยนะ Loz mini box เนี่ย คือจะเป็นไข่หรือว่าจะเป็นกล่องก็สวยนะ แถมอะนะ เออที่เมกาเขาก็จะมีขายเป็นแบบร้านแถมมันก็สวย ทุกอันนะจะมีเป็นไข่ก็มีนะ นะครับเราก็ทำเอาตัวนี้นะครับมาติดกับตัวนี้ไปเลย มา อ่ะตัวนี้นะอ่ะนะครับเราก็ต้องเราก็ต้องใส่ตรงนี้ไปเลยนี่ ใส่เข้าไปนะครับในศาลาของเรา เลย เลย อ่ะแล้วก็อ่ะแล้วก็ตัวนี้อ่ะนะครับ อ่ะนะครับตัวนี้ก็ต้องติดสกอตเอ้ยไม่ใช่เออพูดผิดนะครับไม่ใช่สกอตเทปสิสติ๊กเกอร์นะ อ่ะ อ่ะตรงนี้เราก็ต้องติดเลย ติดให้ตรงกันด้วยนะครับจะได้สวยๆ ตรงนี้ก็ต้องออกแรงมากหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็สวยดีนะคือข้างเนี้ย อ่ะอีกข้างก็ยังโบเบอยู่
กระเป๋าติดไฟในแต่ละตู้ มันก็คำนวณง่ายๆเลยครับ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นจะถูกเขียนไว้ ถ่ายภาพและติดหมายเลข อันนี้ที่เห็นก็คือหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ สี่ศูนย์เก้าห้า แต่ว่า หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ จะหมายถึง มันเป็นอุปกรณ์ของตู้ที่ชื่อ
แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ
เลตัวดูลองนะครับ แล้วก็ สี่ศูนย์เก้าห้า นั้นก็คือ อาร์ เอ็น แอล ทั้งคู่ในงานแบบนี้นะครับ ในแต่ละตู้โบกี้ตกแต่งตามสไตล์ที่ต่างกัน และชิ้นส่วนที่ใช้ประกอบก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละตู้อีกด้วยนะครับ
แล้วก็ ต่อตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็เอา ตุ่มๆตรงเนี้ยอ่ะมาต่อตรงนี้ อ่า
ผมรู้นะ
อ่าตรงนี้นะครับก็เป็นเขา
ว่าที่บ้านคุณ มีทีวีจอใหญ่แต่จะดีกว่าไหม
ของศาลานี่นะครับ
ได้รับ ครับ ที่ดีกว่าเดิม เข้าบ้านผมนะครับหยิบมือถือขึ้นมา เอามา หยิบมือถือขึ้นมา กดแอปไลน์ไปที่ตัวอ่าน คิว อาร์ Code แล้วสแกนบนหน้าจอทีวี เพียงเท่านี้คุณก็เชื่อมต่อเพื่อเพิ่มความรู้จักกับเราให้มากขึ้น Good ที วี
ห้าถึงแปดปี อารมณ์ดี นิสัยน่ารักที่กู๊ดทีวี กับ ศาลาตัวนี้นะครับ ก็สวยดีไหมครับ โบสถ์ นะครับ สวยนะโบสถ์เนี่ย โอ้โห ดูสิ สวยมากมากเลยนะครับพี่น้อง โอ้โห แล้วชิ้นส่วนที่เหลือนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ พวก แอล แซด นี่ครับ อ่า ตรงนี้ได้เลยนะ L O Z อะไรนะ mini box L Z mini box นะ เนี่ยก็สวยเหมือนกัน คือรุ่นเนี้ย มันจะชอบมีพวกชิ้นส่วนแบบชิ้นส่วนเวลาเป็นอะไรหรือว่ามันเป็นชิ้นส่วนเกินมานะ อันนี้อะไรก็ที่แถมมาครับให้เยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิว Lego แอล แซด Mini Box นะครับ ก็อย่าลืมกด แชร์กด Subscribe ให้ให้ถึงพัน sub ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย